สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับวิธีการปลูกผักเรดคอสนะครับ เรามาถึงขั้นตอนที่2นะครับ การเพาะเมล็ดผักเรดคอสนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ 1. เมล็ดพันธุ์เรดคอสนะครับ ของผมจะใช้เป็นยี่ห้อเจียไตนะครับ หรืออยากใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ แต่ต้องเป็นเม็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ เพื่อที่จะให้ผักเรามีอัตราเกิดที่สูงนะครับ 2. พีทมอสนะครับ จะใช้สำหรับในการเพาะเมล็ดผักนะครับ 3. ถาดเพาะเมล็ดนะครับ ใช้สำหรับการเพาะเมล็ดเพื่อรอให้ผักเกิดและนำไปลงแปลงนะครับ 4. บัวรดน้ำนะครับ ใช้สำหรับรดหลังจากหยอดเมล็ดลงถาดหลุมเสร็จแล้วนะครับ หลักการการเพาะเมล็ดนะครับ คือการขยายพันธุ์พืชโดยการนำเมล็ดพืชที่คัดคุณภาพมาแล้วนะครับ มาเพาะให้เป็นต้นกล้า ที่เจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ จากนั้นเราจึงย้ายต้นกล้าไปปลูกในแปลงที่เราเตรียมไว้นะครับ หลักการเลือกเมล็ดพันธุ์คุณภาพที่ดีนะครับ ควรเลือกจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้นะครับ 1. เลือกเมล็ดที่ถูกบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดนะครับ ปราศจากสิ่งเจือปนต่างๆ เช่นฝุ่นละออง กรวดทรายนะครับ 2. เลือกเมล็ดที่บรรจุในภาชนะที่ไม่มีความชื้นหรือเชื้อรานะครับ 3. ภาชนะที่บรรจุเมล็ดนะครับ ไม่มีรอยสัตว์แทะหรือแมลงติดกับเมล็ดพันธุ์นะครับ 4. ไม่ควรเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์จากแหล่งผลิตที่มีโรคระบาดนะครับ 5. ควรซื้อเมล็ดพันธุ์จากผู้ผลิตที่เชื่อถือได้นะครับ วิธีการเพาะเมล็ดผักเรดคอสนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะนำพีทมอสลงไปในถาดเพาะนะครับ เกลี่ยให้เท่ากันและให้แน่นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่าพีทมอสที่เราใส่ลงไป มันเท่ากันหรือว่าแน่นหรือเปล่านะครับ ถาดที่ผมใช้ก็เป็นถาดขนาด100หลุมนะครับ ผมเพาะไว้2ถาดนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมเอาพีทมอสมาเติมเรื่อยๆนะครับ คือผมต้องการให้มันแน่นจริงๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาเรารดน้ำผมไม่อยากให้เมล็ดพันธุ์ของเรา มันไหลออกไปกับน้ำนะครับ เมื่อเรารู้สึกว่ากลบแน่นแล้วเราก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ 2นะครับ เราจะใช้ไม้หรือว่าใช้นิ้วก็ได้นะครับ ขุดหลุมเพื่อ ไว้หยอดเมล็ดพันธุ์นะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนแรกผมใช้ไม้ในการเจาะรูนะครับ แต่ว่ามันไม่ work ผมเลยเปลี่ยนมาใช้นิ้วแทนนะครับ เพื่อจะได้สะดวกต่อการเจาะรูครับ เมื่อเจาะรูเสร็จแล้วเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เรานำเมล็ดพันธุ์เรดคอสหยอดลงไปนะครับ หยอดไปประมาณหลุมละ 2-3 เม็ดนะครับ แล้วเราใช้พีทมอสมากลบอีกทีนะครับ กลบให้ดินแน่นนะครับ แล้วใช้บัวรดน้ำรดให้ชุ่มนะครับ สาเหตุที่ต้องกลบพีทมอสให้แน่นนะครับ เพราะว่าเวลารดน้ำเข้าไปพีทมอสเขาจะยุบตัวลงนะครับ แล้วมันจะทำให้เมล็ดไหลออกมาได้นะครับ 4 นะครับ พอเมล็ดเริ่มงอกแล้วนะครับ เราวางไว้ที่โดนแสงรำไรหรือในโรงเรือนเพาะชำนะครับ ที่มีผ้าสแลนไว้กันแดดนะครับ เอาไว้เป็นเวลา 5 วันนะครับ หากผ่านไปแล้ว 2 คืนนะครับ เมล็ดไม่งอก เราก็ควรเอาออกแดดเลยนะครับ เพื่อป้องกันต้นกล้าของเรายืดนะครับ 5 นะครับ หลังจากเพาะต้นกล้าได้ครบวันที่กำหนดแล้ว สามารถนำลงไปปลูกลงแปลงที่เราทำไว้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ